วิธีดันอันดับบทความได้ทั้งเว็บนะครับ เว็บคุณจะมีคนเข้าอย่างมากมายมหาศาลนะครับ และไม่ใช่เพียงแค่บทความเดียวนะครับ แต่คุณสามารถทำให้ทุกบทความในเว็บไซต์ติดอันดับได้ครับผม และอย่ารอช้านะครับ มาเริ่มกันเลยครับหนึ่งก็คือให้คุณทำลิงก์จากบทความที่มีอันดับดีอยู่แล้วนะครับ ลิงก์ไปยังบทความอื่นๆ ภายในเว็บไซต์คุณครับ แต่จะต้องเป็นบทความที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกันนะครับผมสองก็คือคุณจะต้องแสดงบทความที่เกี่ยวข้องไว้ในทุกๆหน้าของบทความในเว็บไซต์คุณครับ อาจจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านล่างของบทความแต่ละเรื่องก็ได้ครับ ซึ่งถ้าคุณใช้ WordPress สามารถหาปลั๊กอินมาใช้ได้เลยครับ มีให้เลือกใช้มากมายครับผม และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ บทความที่มีอันดับที่ดีอยู่แล้วจะช่วยดันอันดับบทความอื่นๆ ในเว็บคุณ และเวลาคนเข้ามาอ่าน คนก็จะคลิกไปยังบทความต่างๆ อีกด้วยทำให้คนอยู่ในเว็บไซต์คุณนานขึ้น ระยะเวลาการใช้งานเว็บไซต์มากขึ้น อันดับเว็บคุณดีขึ้น และที่สำคัญนะครับ บทความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันก็มีอันดับดีขึ้นด้วยนั่นเองครับผม